สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องหนุงหนิง เค เจ Channel นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวคาเฟ่กันนะคะ และเป็นคาเฟ่ที่อ่าน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็มีของเล่นให้เล่นเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าในร้านเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกันเลย และนี่นะคะเพื่อนๆ ตอนที่เราเข้ามาในร้านนะคะ ก็จะมีพวกตุ๊กตา feel ญี่ปุ่นนะคะ ตกแต่งหน้าร้านเขานะคะ และนี่ก็มาเล่นเกมชั่วโมงละ สี่สิบ นาทีนะคะ แต่ถ้าใครจะเหมาเหมาไปเลยตั้งแต่ สาม ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เล่นตั้งแต่ร้านเปิดยันร้านปิดกันไปเลย ร้านปิด สามทุ่มนะคะ ก็จัดไปเลย และนี่ก็คือบรรยากาศร้านก็ตกแต่งแบบมินิมอล น่ารักน่ารักนะคะ และเครื่องดื่มเราก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นน้ำเลมอนนะคะ แก้วนี้กับบัฟเฟิลนะคะ ก็จะมาเป็นตะมุตะมิจัดจานมาด้วยดอกไม้สดแบบนี้นะคะ ชิ้นละ สี่สิบเก้า สี่สิบห้า บาทนะคะ น้ำก็แก้วละ แปดสิบ บาทอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเมนูอะไรอีกนะคะ แล้วก็สายมานั่งชิลนะคะ มานั่งเมาท์มอยกัน นะ โอเค ต่อมาเราก็สั่งชาไทยกับโกโก้นะคะ โกโก้ก็ แปดสิบห้า ชาไทยก็น่าจะ เจ็ดสิบห้า บาท ถ้า จำราคาไม่ผิดนะคะ อันนี้เราก็มานั่งโต๊ะที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็กินน้ำแค่คนละแก้วนะคะ ก็นั่งเมาท์มอยกันไป เป็นสถานที่ ที่เราสามารถมาสังสรรค์กับเพื่อนได้นะคะ หรือมานั่งคุย หรือเอาโน้ตบุ๊ก เอา iPad มานั่งทำงานได้ ที่นี่ก็เป็นบรรยากาศที่แบบคลีนคลีนนะคะ โล่งๆแบบนี้นะคะ ก็สบายๆ สามารถมานั่งที่นี่ได้ หรือใครไม่อยากจะนั่งเฉยๆนะคะ ก็มาถ่ายรูปได้ หรือ ใครอยากจะมาเล่นเกมบอร์ดเกมที่นี่ก็มีนะคะ ก็มีเกมให้เลือกเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ มีบางเกมใหม่ๆที่ยังไม่เคยเล่นก็มี และเกมเดิมที่เคยเล่นก็มีพวก Werewolf นะคะ แล้วก็มีค้าเพชรอะไรอย่างนี้ แต่วันนี้ เล่นแมวระเบิดนะคะ ก็ประมาณนี้ นี่มาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะว่าเล่นอะไรยังไงนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจคาเฟ่ที่มีเล่นบอร์ดเกมด้วยนะคะ ก็สามารถมาร้านนี้ได้นะคะ ชื่อ White and Space นะคะ ร้านก็จะอยู่ชั้นสองนะ อยู่แถวบางแสน ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุงหนิง KJ Channel ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกับ Spy War Boss และหมาป่ากันได้เกมเยอะมาก ฝากกดไลค์ช่องกันด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊าย